วิธีการใช้งานรีโมทเบื้องต้นนะครับของแอป Bingo ก็วิธีการที่1นะครับเป็นการล็อกเลขแบบกำหนดเองครับ อย่างเช่นผมจะล็อกเลข 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10นี่ครับ ถ้าผมโอเคกับ10เลขนี้ผมก็กดตรงนี้ครับกดส่งเลยครับ พอหลังจากกดส่งเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอให้เราตรวจสอบกันว่าเราโอเคเลขลำดับตามนี้ไหมถ้าเราโอเคเราก็กดตกลงครับ ก็หลังจากส่งข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องกดตรวจก่อนนะครับ ปุ่มสีดำเนี่ยครับ คือการกดตรวจว่าเราได้ส่งค่าตัวแปรเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือเปล่ากดตรวจครับ นี่ครับถ้าเลขขึ้นตามที่เราสั่งเนี่ยแสดงว่าเราส่งค่า การสั่งเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้เราก็ไปกดเล่นตัวบิงโกได้เลยครับ รูปแบบต่อไปนะครับเป็นการสุ่ม คือปกติเราจะกดล็อกเลขเองใช่ไหมครับแต่เราก็มี option ให้เราสามารถสุ่มเองได้ครับ การสุ่มเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าเราใช้บอลเท่าไหร่อย่างเช่นผมใช้บอล90ช่อง90บอลนะครับผมก็ต้องเปลี่ยนเลขตรงนี้ก่อนครับ ให้เป็น90ผมพอใจที่เลข90นะครับคราวนี้ถ้าเรากดสุ่มเนี่ยมันจะสุ่มเลขให้เราแบบขึ้นมาเองเลยครับทั้งหมด90เลข หรือถ้าเราเป็น49มันก็สุ่มให้เรา49เลขครับอยู่ที่เราตั้งถ้าเราโอเคกับเลขชุดนี้เราต้องกดปุ่มตกลงนะครับปุ่มตกลงคือการส่งข้อมูลเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ครับ เรากดส่งสำเร็จแล้วนะครับคราวนี้ก่อนไปเล่นเรากดตรวจก่อนครับว่าเราส่งค่าสำเร็จแล้วหรือเปล่า ถ้าเรากดตรวจแล้วเลขขึ้นเนี่ยตามที่เราสุ่มไว้เนี่ยอันนี้คือการส่งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการสั่งแบบตาต่อตานะครับ ส่วนรูปแบบถัดไปเนี่ยจะเป็นการเซฟรูปแบบเก็บไว้ครับอย่างเช่น วันนี้เรามีไลฟ์40ตาเราสามารถเก็บล่วงหน้าไว้ได้40ตาแล้วไปเลือกใช้ที่หลังได้ครับมาดูขั้นตอนนะครับ เราต้องกดเลือกรูปแบบก่อนครับที่เราจะสร้าง สมมติว่าผมเลือกบล็อกที่1ก็คือรูปแบบที่1อันนี้คือขึ้นรูปแบบที่1แล้วนะครับ การสร้างรูปแบบเนี่ยมี2วิธีคือการสร้างแบบกำหนดเองหรือว่าสร้างแบบสุ่ม ผมมาดูวิธีการสร้างแบบกำหนดเองนะครับรูปแบบที่1ที่ผมเลือกที่จะสร้างใส่เนี่ยสมมติผมล็อกเลข1 2 3ผมล็อกเลข1 2 3นะครับผมจะบันทึก ให้ผมกดปุ่มบันทึกนะครับปุ่มสีแดงนะครับ ถ้ามันขึ้น pop-up นี้เสร็จแล้วแสดงว่ามันบันทึกเสร็จเรียบร้อย ถ้าเกิดเราจะดูหรือว่าเรียกใช้รูปแบบที่เราบันทึกเสร็จเนี่ยเราต้องกดปุ่มโหลดรูปแบบนะครับการบันทึกกับการโหลดคนละฟังก์ชันกันนะครับการบันทึกคือการบันทึกการโหลดเรียกใช้คือการโหลดเรียกใช้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างลองโหลดรูปแบบที่1ดูนะครับผมกดโหลดครับ แล้วก็เลือกรูปแบบที่1ที่เราสร้างไว้ อันนี้คือโหลดมาแล้วนะครับถ้าเราจะดูให้เรากดดูที่ปุ่มสีม่วงครับ กดดูเสร็จถ้าเลขขึ้นตามนี้ถ้าเราโอเคแล้วกดปุ่มตกลงครับเหมือนเราโหลดดูเสร็จเราจะใช้ถ้าเราไม่ใช้กดกากบาทครับแต่เราจะใช้จะส่งข้อมูลเนี่ยให้กดปุ่มตกลงครับ กดปุ่มส่งเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดตรวจว่ามันค่าไปหรือเปล่าเนี่ยครับ ถ้าค่าขึ้นตามที่เราสั่งก็คือเราสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการสร้างรูปแบบโดยการสุ่มครับผมเลือกรูปแบบก่อน สมมติผมเลือกรูปแบบช่องที่2ผมจะเก็บลงช่องที่2นะครับ แล้วผมจะสุ่มเลข 90 ตัวเนี่ยไปใส่ในรูปที่ 2 เก็บไว้ ผมก็กรอกเลขที่ต้องการจำนวนครับ อย่างเช่น 49 90 หรือ 75 อะไรเงี้ย อันนี้ผมเลือก 90 ผมก็กดสุ่มเลยครับ ระบบจะสุ่มให้เราอัตโนมัติขึ้นมานะครับ ถ้าเราพอใจให้เรากดบันทึกนะครับ กดบันทึกคือการบันทึกเข้ารูปแบบนะครับผมกดบันทึก คราวนี้มันก็บันทึกเข้ารูปแบบที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราจะดูสิ่งที่เราบันทึกไว้นะครับ ให้เราไปเลือกโหลด ผมเลือกรูปแบบที่2แล้วกดดูครับ ปุ่มสีม่วงครับ นี่ครับ มันจะขึ้นเลขที่เราบันทึกเก็บไว้ ถ้าเราโอเค เราอยากใช้รูปแบบนี้เรากดตกลงนะครับ พอกดตกลงมันกำลังจะส่งค่าไปในเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตรวจอีกทีนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นค่าที่เราสุ่มแล้วก็บันทึก
ครับวันนี้จะมารีวิวตัวสูตรแอป Bingo นะครับที่เป็นตัว Random Number Suite นะครับตัวนี้เราจะสามารถตั้งได้ครับว่าแต่ละรอบจะออกเลขอะไร อันนี้เป็นตัวแอปที่ใช้ในการสั่งนะครับ ผมจะยกตัวอย่างลองสั่งเลขเรียงครับ1ถึง10ให้ดูนะครับผมจะลองสั่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กดสั่งไปครับ ครับแล้วไปลองเล่นนะครับ ลองกดนะครับตรงนี้มันจะเรียงเลขเลยครับ1ถึง10เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองไปดูอีกเกมนะครับ เกมนี้ครับ อันนี้ก็สั่งเลข1ถึง10เลยนะครับลองดูครับ เห็นไหมครับสั่งเรียงเลขได้ครับ ต่อไปจะลองสั่ง เลขถอยหลังนะครับ49 48 47 46 45 44 43 42 41ส่งครับ เล่นดูนะครับ